Muhammad is my friend, Muhammad is my hero, Muhammad is my leader, the servant of Allah.
Are you ready? Are you ready? Are you ready? Let's go.
มองไปที่สุดขอบฟ้าคิดในใจว่าอยากไขว่คว้าท่องเดินไปชมไพรพนาสุดขอบฟ้าช่างสวยเหลือเกิน เตรียมเธอเตรียมเราเตรียมเอาไว้กระเป๋าคู่กายสไตล์ที่ใช้เตรียมเดินทางดูโลกกว้างไกลที่จุดหมายแสนไกลที่มอง กาบันทึกสมุดที่ใช้ลงข้อความบันทึกเอาไว้ไปที่ใดจดจำที่ใดเขียนเอาไว้ตลอด เพื่อนเดินทางเรามีบ้างไหมไปกับเราเอาไหมเที่ยวยังไงคุณค่ามากมายคิดถึงผู้สร้างตลอด ถึงถ้ายังไปไม่ถึงพักสายตาสักนิดถึงเวลาใกล้ชิดเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่าง หนทางแสนไกล อัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่สร้างไว้ให้เราได้ชื่นชมทุกอย่างขอจดบันทึกเอาไว้ให้หมดจดจำและสดุดีพระองค์
อะไรของ
นี่มันกล้องครับคุณยิมรอนจะไปเล่นอะไรเล่า
Let's go. I want to go this travel. It's nightlife to go civilization. Do you know why I like that? 'Cause I love creation that everything.
หนทาง
Let's go. I want to go this travel.
แส
It's nightlife to go civilization.
นไกลอัลลอฮ์นั้นทรงยิ่ง
Do you know why I like that?
ใหญ่ สร้าง ไว้ให้เราได้ชื่นชม
'Cause I love creation that everything.
ทุ
Let's go. I want to go this travel.
กอย่าง
It's nightlife to go civilization.
ขอ จดบันทึกเอา
Do you know why I like that?
ไว้ให้หม ด
'Cause I love creation that everything.
จดจำและสดุดีพระองค์